เดี๋ยวพวกเราจะสุ่ม
จับได้ของมันก็ให้มันเอาของมันไป มันจะได้ของมัน
มีอันนี้ด้วยเหรอเออไม่ต้องเอาใส่กลับไปตอนจะขยาว
สุ่มกล่อง ของขวัญกันนะฮะ
อ้าวก็จะ
เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกัน
เท่าไหร่ละ
ไปดู
เนี่ย
แล้วของให้กู
ของไอ้ยาได้ของไอ้บู
ไม่เอาขอพูดเรื่องจริงอ่ะ
หมู ไอ้บู
ของฮากิม
หาเกีย
อ้าวของป่า
กินกล่องนี้
มอบหน่อยมอบหน่อย
ของป่า
กล่องข้าวดิ
เอาหยิบไป
อืม
ใครวะ
ไม่อยากลุกเลยวะ
ใช่
เอามอบหน่อยตามมานี่
อืมกล่องขาว
ไม่ต้องมอบอยู่นั่นแหละไม่เป็นไร
ไม่ต้องมอบ
ไอ้น้ามาจับ
เดี๋ยวเราจะ
อะไรวะ
สุ่มผล
นี่เลยมาเออ
เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกล่อง
จับมา
ปวดหลัง
จะได้อะไร
สภาพ
ช่างทำบ้า
ได้ของกู
ยืมไปแล้วเนี่ย
อัสลาม
ไอ้บู
ไอ้โบ้เอาของไอ้โบ้ไปให้
เกลียดบู
ไอ้พวกของตัวเอง
อะไรเลยบู
อาโบ้มาจับ
เออเป็น
ของ
เยล
นม
ข้ออะไร
ลี่
อืมของ อุ้ยมือจะล้ม
แดนแดนแดน
ขอให้ได้อัสซารี่
ได้ของยายดา
อืม
ได้ของละอุ๊บ
โอ้
เย้
ของเรากล่องใหญ่
ฝันไปแล้วว่าได้ของอุ๊บ
ฟันเลยเหรอ
อยากได้ของตัวเอง
กูกลัวเลยนะ
ได้ของเรา
ดูดิเปิดดิ
ของ
อ่า
ไหน บูได้ของบู
แล้วของใครวะ
ก็ไปตังอะไร รู้เลยอันเนี้ยอันเนี้ยของการเข้าค่ายนี่รู้เลย
อย่าบอกว่าเจ้านะ
ของมูนี่
ตัวเอง
เอ้ยเทียมเวอร์
โอ้บวงผักนี่นะ
เฮ้ยอันนี้น่าจะ
แต่อัน
ทิโก้
อ้าวเอาของกูอ่ะ
ทิโก้แน่
เอามาตานะ
เออที่ไก่ด้วย
แกะ วาย
อ๋อใช่ขนมเลเลกระป๋อง
ทิโก้เว้ยได้คือโก้เว้ย ของเองเปิดดิ ขนมเต็มเนียมเลย มีเล็กตะซอยกล่อง
ไม่เอาเอายัดอยู่ไหน
แต่นี่จะซื้อของอื่นมา
บางครั้งเราไม่บาง
ไม่ใช่
อยากได้อะ
นี้เออ
กูไม่เอาวันนี้
กูจะได้
กูเอาอันเดิมยังบอกว่าเอา
เอา วะ ดิ
แต่อะไร
เอ๊ะเราถ่ายคลิปอ่ะ
ไม่ต้องเอือก
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเปิดของเราดิ
ไม่ต้องเดิม
เปิดดูของผมนี่นะฮะก็จะเป็นพวกขนมเบงเบงนะฮะแล้วก็
เฮ้ย ใครอยากกล้วยจับไหมอ่ะ
เป็นขนมแบบนี้นะ
กล้วยจับไหมกล้วยโอกาส
แล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะแกะของนี้ผมนะฮะ
กล้วยโอกาสอีกครั้งหนึ่งเอาอยากจับไหมไหม
ไม่ไม่เร็ว
อาจารย์นะ
มันคืออะไรอะไรวะโอ้โหได้กลับมา
เอา มึงไม่เสียหายเลยมึงบอกว่าได้กลับมากูงงมาก
อ่ะ แกะยากจัง
ตัง
ไม่เป็นไร
ห้าร้อย
ตอตเตอรี่
ว้าอะไรวะซอดลีอะ
เรียวกล่องให้นี่นะ
อันไหนของซอดลีอะ
ของก๊อตอะ ก๊อตงงอยู่
โอ้ เหลกระป๋อง
เฮ้ย
อ่าก็เลยจับ
นั่นไงได้คลิโก้ คลิโก้
ได้ไงได้ไม่เนี่ย
สุดยอด
มูนา
<laughs>
ใครได้วะ
มักที่จะไปโป้แน่เลย
เนี่ยเนี่ยกล่องเนี่ย หน้ากล่องนี้
เยลลี่หมดเลย
เออ
เยลลี่
อ่ะซอสได้อันนี้
เยลลี่อะไรนะเยล
ไอ้ซอสไม่ใช่อะไร
เยลลี่
ไอ้นะ
แฮม
ใครวะ
เยลลี่แฮมเบอร์เกอร์กับเยลลี่พิซซ่า
ไม่อยู่หันหยังมา
เดี๋ยวนี้
กูจับไม่ได้
เออ
กูต้องปลุกข้าว
เราเปิด
เอ้ยไม่ได้กระปุก
ไม่ใช่
ดูดิ
ข้าวไหม
ไม่ใช่ แกะก่อนมันไม่ใช่กระปุกข้าว
อ่ะ นี่หนู
ดาบแล้วกระปุกข้าว
เป็นขนม
เป็นเยลลี่ ลองเปิดดิ
ใส่อะไรมาไม่รู้
เออ
อ่ะหรือว่าเปลี่ยนอ่ะ
ลองเปิด
ดาบของหนู
แต่อันนี้เราไม่ชอบ
ได้ของกันแล้วกันไม่ดี
เนี่ย นี่
เต็มเลย
เยดา
น้ำห่ออะไรมา
ใครได้วะ
สีชมพู
มึงก็ได้ของเยดา
ดาไปดู ลุกแล้วดาเอ้ย
แล้วก็ด่ากลับไปแล้วใช่ไหม
โอ้ ระวังตกแก้วนะ
ดาจับแล้วมีล้วงเลย
เอา
รู้
เอาแก้วเข้ามา
อาจจะหาจับเลยนะ
ยูโร
อังบิดยัง
มียูโรที่สองอ่ะ
มึงคิดอย่างเงี้ยมึงได้น้ำส้มกูแน่
ก็ได้พับๆงี้นี่หนูชัวร์นี่เนอะสีเหลืองนะกูบอกแล้วมันได้รางวัลใหญ่หากูบอกแล้วนะล้มแล้วคุ้ม
โอ้โหกล่องโคตรใหญ่เลย
โอ้ ป้องแน่เลย
ลองไปแกะดูฮะ
อันนี้หนูจับ
คืออะไรอะ
อายาจับให้มา
แกะดู แกะดู ไปไปแกะดู
โอ้โคตรหนัก
แกะดู
กลัวกล้วยกล้วยหวีนึง
ขอให้ได้ของดีเถอะ บ้าและกล้วยมีดึงแล้ว
นี่ยัดอะไรอ่ะ
อันดา ไม่วนมาอันดาหาต่อ
มึงก็ไม่ได้ มึงก็ต้องอันนี้
ก็แลกกับของมะจบอันดาหาแลกกับของมะตรงนี้ก็ต้องแลกกัน
เอาอยู่หันดิ
เอาจับมากูจับ
จับเร็วจับไหมจับไหม เฮ้ยมึงลืมไม่ได้กูเปล่าวะ
ยังใจเย็น
แกะดิ
ได้มันตกกับพันเขา
อันดาแกแล้วนะ
อ่ะอยู่หันจับแล้วเหลือของ
เออแกะเลย
แกะเลย
มะมาค่อยเอา
แกะเลย
ได้อะไรตัวเองอ่ะ
เหลือ
แล้ววะหนู
เหลือของใครมาค่อยเอา
หันกลัวได้ของตัวเอง
อยากได้ของตัวเอง
ส้มเว้ย
ของอันดาหา
แล้วจะหาห่ออะไรมา
สีเขียวเอ้ยสีเขียวนู้นเหรอ
ไม่บอก
อันนี้เหรอ
ห่อไอ้นั่น
อ่า
ห่ออะไร
อ่า
ห่อห่ออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ้าวยังหาไอ้หาไอ้ลี่จับ
จำไม่ได้กีป๊อกกี
อ่ะได้ไปล้วง
หรอ
สิ่งสุดท้าย
นี่อันไอ
กี่กล่อง
ยูหันอยากได้นู่นอยู่ปินโต
อะไร แลกปะล่ะ
ได้
เอาไว้
อะไรวะ
ใจง่ายมากอ่ะ
อะไรวะ
ไปห่อข้าว
โอ้
เมื่อกี้ใครจับไวลี่
ข้าวตอนนี้หก
ยูฮัน
นั่นนั่นนั่นกล่องช็อกโกแลต
ช่องช็อกโกแลต
เอาแล้วหนูก็ได้ก็แลกกัน
อ่าอันนี้แลกกัน
อะไรวะใครเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่มันเหลือของไอลี่กับดาด้า
ไอ้นี่มึงอะไร
อ่ะดาด้าจับ
อะไรมึง ไอ้ด้าจับ
ไม่จับ
ได้ของตัวเอง น้ำส้ม
อัสลี่
อ้าว
แล้วสุดท้าย
อ้าวแล้ว
ของมันหนูเลยได้กระดองมันหนูแล้วอันเนี้ย
เอาแล้วแล้วใครยังไม่ได้อะว่ามึง
ไม่มีแล้ว
ก็เนี่ยมา
อ้าวไปน้ำส้ม
รีบมาได้เลย
นั่นไงได้ปีโป้
ว่าแล้วปีโป้
อะไร
คุ้มนะจู
นี่นี่นี่มาตัว
จูนี้จูนี้ซื้อมาตั้งสี่ร้อยกว่ากว่า
นะ ตัวแล้วจับด้วยเหรอ
เลาะ เออ
ไปได้มา เด็กจับกันไปแล้ว
แล้วน่าเอาใครอ่ะ ว่าให้
เดี๋ยวสาวก็ร้อง
ไม่ของใคร
วะให้มา
คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะของซัดเดอรี
ได้แล้วได้ดังใจไปแล้ว
มาแล้วกันแล้ว
ได้ปีโป้ คาสลี่ห่อแล้ว ห่อแล้วคาสลี่ห่อแล้ว
เองนี่นะให้เรามาของซัดเดอรีนั่นแหละ
ห่อลูกอุลตร้าแมน
ใช่ อันนี้เหรอ
เนี่ยเมื่อออสลี่ห่อลูกอุลตร้าแมน
ให้เรา ใช่ไง อันนี้ของเราเนี่ยที่เรา
ปีโป้สามห่อ
ดีคุ้ม ดาดาได้อุลตร้าแมน
มันเอาไอ้นั่นไปแล้วว่าผูกคอข้าวไปแน่วเลย
ใส่อะไรอะไร
ฮะ รูปถ่ายเหรอ แล้วก็ได้ของแถม ได้เบงเบงห้องจูนี
อ้าวอยู่เลยเรื่องใคร
อันนี้ของซัดเดอรีนี่นะให้
ใครให้
นี่นะ
อ๋อ น้าให้
ฮะ
หัว
ของม้าอะ ม้าแอบแกะออก
มาอือโล
ของป่า ของป่าคืออะไรอะ
ไม่ว่าว่าจะเก็บไว้นึกว่ากระท่อม
แกะของป่า แกะดิเราจะได้เอามาลง YouTube แกะ แกะ ขอร้อง
ยาวอะไรวะ
แกะ
ฮะ
ยูโร อยากรู้ว่าของป่าคืออะไรอ๋อ เอามาของเรา
กูจะกิน
ได้ไม่ได้ดิ
นี่มาอยู่นี่นั่นมาแหละ
ไหนไหนดูดิ
เพิ่งมาเมื่อเย็น
บูของบูดะของบูใส่อะไรไป
เนี่ยที่เขาใส่
ไม่รู้ต้องรอให้เป่าแกะก่อน
เก่าเหรอ
เปล่าไม่ให้แกะ ต้องบอกมา
ไม่แก่เลย
นี่ของใครได้วะ
ไอโอ
อืมพวก
ใช่ชงเลยจ้ะ อะไรอะ
พวกเยลลี่แล้วก็ขนม
ไหนใครรู้แล้วคอย ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
หอยบูใส่อะไรอ่ะ
ใครชงก็เปรี้ยววะ ผู้เมาไปถามให้ฟังตาม ว้าใครชงก็เปรี้ยว
หอยบูใส่อะไร
แต่แดงอยู่
ฮะ
อะไร
ใส่อะไรนะ
บอกขนม
ไว้แล้ววะ
อ๋อ
อันนี้มันต้องไหวง่วงนอน
บอกขนม
เออเราเอาแบบแกะยังไง
เลาะมากไปหน่อยไกลเกินจะติด
ป่าไม่แกะอ่ะดูดิ
เมาขาหรือเปล่าเนี่ย
บาย
โอเคนั่นหรอ